ครับผมหลังจากที่ล้างภายนอกนะครับผม ล้างภายนอกแล้วแล้วก็ถอดฝาข้างนะครับผมครับ ครับก็ด้านในนะครับผมสภาพเป็นแบบนี้นะครับผมก็ น้ำมันเป็นสีนุ่มนะครับผมก็มีน้ำอยู่ด้านในนะครับผมครับ นี่ก็เป็นสนิมนะครับผมเป็นสนิมสนิมลายจุด จะมีน้ำค้างด้านในนะครับผม ฟ้านะครับผมครับ ก็เดี๋ยวต้องทอดนะครับผมทอด อ่า ทอดรางนะครับผมทอดรางก็ ถ้าดีดูก็น่าจะทอดเกือบทั้งหมดนะครับผม ครับ นี่ก็เป็นสนิมต้องทอดต้องมาคัดนะครับผม นี่ปกติมันจะขยับได้นะครับผม จะขยับได้มันเป็นกาวาน่านะครับผม นะขยับได้นี่ก็เป็นสนิมไปแล้วนะครับผม ครับนี่แม่ปั๊มนะครับผมกระเดื่องก็ทอดคัดเฟืองนะครับผม ทำความสะอาดเฟืองเกียงนะครับผม ลูกปืนนะครับเท่าที่ดูก็ลูกปืนยังไม่ดังนะครับผม ครับยังเงียบนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม ครับแรงอัดยังดีนะครับผม ครับแต่ว่าต้องเอาน้ำมันออกให้หมด เดี๋ยวก็จะล้าง น้ำมันออกให้หมด ครับพวงสะพานอ่าอ่างน้ำมันนะครับตรงนี้ต้องทอดออกนะครับผม ครับแล้วก็ล้างชุดนี้นะครับผมชุดทางเดินน้ำมันนะครับผมจากตรงนี้ ครับประมาณนี้ครับผม ติดตามชมกันต่อนะครับผม